หมอหนุ่ย นายกอบจ.กาญจนบุรี เปิดเวทีสภาประชาชนสร้างกลไกแก้ปัญหาขยะชุมชนอย่างมีระบบ สถาบันพระปกเกล้า เมื่อวันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ห้องภีมวนา หนึ่ง โรงแรมรอยัลริเวอร์แควรีสอร์ท กาญจนบุรี ตำบลแก่งเสี้ยน อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี นายสุรพงษ์ปิยโชติ หรือหมอหนุ่ย นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานเปิดเวทีสภาประชาชน พร้อมด้วย นายวิษณุบุญรัตน์ เลขานุการนายกอบจ.กาญจนบุรี นายอนุเทพตระกูลอิ่มน้อย สจ.อำเภอเลาขวัญ นายพรรษาสายทอง สจ.อำเภอท่ามะกา นายนิติกรแสงทอง สจ.อำเภอเมืองกาญจนบุรี นายกฤษดาประยูรไทย นายกเทศบาลตำบลท่ามะขาม ดาบตรีประสงค์แสนสุข นายกเทศบาลน้ำตกไทรโยคน้อยนายภัตติพงษ์เหลืองทองประธานศูนย์พัฒนาการเมืองภาคพลเมือง สถาบันพระปกเกล้า จังหวัดกาญจนบุรี ในฐานะประธานเครือข่าย ร่วมภาคประชาสังคม เพื่อพัฒนาจังหวัดกาญจนบุรีกล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ นางสาวสุนีสกาวรัตน์ที่ปรึกษาสถาบันส่งเสริมประชาธิปไตยเพื่อการต่างประเทศ สหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทย มีการนำเสนอข้อมูลจากเวทีสาธารณะผู้นำการจัดการขยะแบบมีส่วนระดับบริบทพื้นที่ โดยดอกเตอร์ลักษิกาเจริญศรีรองประธานศูนย์พัฒนาการเมืองภาคพลเมือง นายสุรพงษ์ปิยโชติหรือหมอหนุ่ยกล่าวว่า ขยะส่วนใหญ่มาจากท้องถิ่นก็มีอบต.เทศบาลที่มีหน้าที่บริหารจัดการขยะ อบจ.มีหน้าที่ทำโครงการช่วยท้องถิ่นขนาดเล็ก ที่ผ่านมาตนก็ลงพื้นที่ขยะถือเป็นปัญหาระดับต้นเราพยายามแก้ไขปัญหาในปัจจุบันขยะครัวเรือน เราต้องแยกขยะเพื่อจัดเก็บ จะได้คัดแยกได้สะดวก ตนได้ไปศึกษาดูงานจากโรงไฟฟ้าโรงกำจัดขยะ แบบแบ่งแยกจังหวัดกาญจนบุรี เรามีคณะกรรมการรูปแบบกำจัดขยะ โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีเป็นประธาน ตนเป็นรองประธาน หากมีการแยกประเภทขยะเช่นกระดาษ พลาสติก เศษแก้ว นำมาแปรรูปสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับท้องถิ่น เศษอาหารนำมาทำปุ๋ยหมักด้วยจุลินทรีย์ แก้ไขปัญหาขยะสามารถทำได้ทันทีโดยการทำ master plan ยื่นไปที่คณะกรรมการจังหวัดที่มีผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีเป็นประธาน และอบจ.เราต้องบูรณาการร่วมทั้งสภาอบต.สภาเทศบาล สภาอบจ.ที่สามารถออกระเบียบเทศบัญญัติและขอความร่วมมือกำหนดคลัสเตอร์ เพื่อทำ เอ็ม โอ ยู ระหว่างท้องถิ่นกับท้องถิ่น ขยะจะมีมูลค่ากับท้องถิ่น ครัวเรือนก็ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการเก็บขยะ